สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูยุ้ยในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งเรายังอยู่ในหน่วยที่ 2 หลักธรรมของศาสนา และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ หลักธรรมสำคัญของศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์คือศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก มีศาสดาคือพระเยซู และหลักธรรมสำคัญของศาสนาคริสต์ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ บัญญัติ10ประการและหลักความรักค่ะ
พระเจ้านำคนของพระองค์ผ่านทะเลทราย ทรงเลี้ยงดูพวกเขาและประทานน้ำให้ดื่ม พวกเขาตั้งค่ายอยู่ที่ภูเขาซีนาย ที่ซึ่งพระเจ้าบอกโมเสสให้ขึ้นไปพบกับพระองค์บนยอดเขา มีไฟและควันพวยพุ่งเต็มไปหมด โมเสสปีนขึ้นไปบนยอดเขาและพระเจ้าก็มาพบเขา พระเจ้าให้บัญญัติ10ประการแก่โมเสสเป็นแผ่นศิลา2แผ่น อย่านมัสการพระเจ้าอื่น อย่าสร้างรูปเคารพ จงให้เกียรตินามของเรา จงรักษาวันสะบาโตเป็นวันพิเศษ จงเคารพนับถือพ่อแม่ของเจ้า อย่าฆ่าคน จงซื่อสัตย์ต่อสามีหรือภรรยาของเจ้า อย่าขโมย อย่าโกหก อย่าอิจฉาในสิ่งที่คนอื่นมี
สรุปนะคะ บัญญัติ10ประการก็คือ ข้อปฏิบัติ10ข้อที่พระเจ้าทรงประทานให้คริสตศาสนิกชน ประกอบด้วย 1. จงนมัสการพระเจ้าพระองค์เดียว 2. อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล 3. จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพระเจ้าของศาสนาคริสต์ก็คือพระยะโฮวา 4. จงนับถือบิดามารดา 5. อย่าฆ่าคน 6. อย่าผิดประเวณี 7. อย่าลักขโมย 8. อย่าพูดเท็จ 9. อย่าคิดมิชอบ และ 10. อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่น ซึ่งหลักบัญญัติ10ประการของศาสนาคริสต์บางข้อก็จะมีความใกล้เคียงกับหลักคำสอนของศาสนาพุทธ และหลักคำสอนที่สำคัญอีกหลักคำสอนหนึ่งก็คือ หลักความรัก ซึ่งความรักของศาสนาคริสต์ก็คือ ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข มีความเมตตากรุณา และให้อภัยซึ่งกันและกัน ซึ่งหลักความรักแบ่งออกเป็น2ประการก็คือ ความรักระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ซึ่งเปรียบเสมือนความรักของบิดากับบุตร และความรักระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ซึ่งพระเยซูสอนให้มนุษย์รักเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านในที่นี้ก็คือมนุษย์ทั่วโลก ต่อไปเรามาดูหลักธรรมสำคัญของศาสนาอิสลามนะคะ
ครูคะ แล้วหลักปฏิบัติคืออะไรหรอคะ มีอะไรบ้างที่เราต้องปฏิบัติตาม
หลักปฏิบัติก็เปรียบเสมือนเสาหลักทั้งห้าของศาสนาอิสลามนะเด็กๆ ถือเป็นโครงสร้างชีวิตของชาวมุสลิม เสาหลักเหล่านั้นประกอบไปด้วย ประการที่หนึ่ง การกล่าวปฏิญาณตน อัชฮะดู อัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดู อันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ความหมายก็คือ ฉันขอปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ต้องเคารพสักการะนอกจากอัลลอฮ์ และฉันขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
ครูคะ แล้วคำปฏิญาณตนนี้เราต้องกล่าวตอนไหนบ้างคะ
เราสามารถกล่าวตอนไหนก็ได้ เช่น หลังละหมาด ก่อนนอน หรือแม้กระทั่งบุคคลที่ต้องการเข้ารับอิสลาม ก็ต้องกล่าวคำปฏิญาณตนนี้เหมือนกัน ประการที่สอง การละหมาดวันละ5เวลา การละหมาดเป็นการปฏิบัติศาสนกิจอย่างหนึ่งในศาสนาอิสลาม เพื่อเป็นการภักดีต่ออัลลอฮ์ ละหมาดหมายถึง การขอพร ความหมายทางศาสนาอิสลามหมายถึง การกล่าวหรือการกระทำซึ่งเริ่มต้นด้วยการตักบีรและจบลงด้วยการกล่าวสลาม การละหมาดจะหันหน้าไปทางกิบลัต
ครูครับ แล้วต้องทำการละหมาดเวลาไหนบ้างครับ
เวลาที่เราต้องทำการละหมาดคือ ละหมาดซุบฮีมี2 รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่ฟ้าสางจนถึงก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น ละหมาดซุฮรีมี4 รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์คล้อยจนเงาของสิ่งหนึ่งสิ่งใดทอดยาวออกไปเท่าตัว ละหมาดอัสรีมี4 รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่เงาของสิ่งหนึ่งสิ่งใดยาวกว่าเท่าตัวของมันเองจนถึงดวงอาทิตย์ตกดิน ละหมาดมักริบมี3 รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกดินจนสิ้นแสงอาทิตย์คือเวลาพลบค่ำละหมาดอีซามี4 รอกะอัตเวลาเริ่มตั้งแต่เวลาค่ำจนถึงก่อนฟ้าสาง ประการที่3การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การถือศีลอดคือการงดเว้นการกิน การดื่ม การเสพ และการมีความสัมพันธ์ทางเพศ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกตลอดทั้งเดือนรอมฎอนทุกปี ซึ่งอาจมีระยะเวลา 29 หรือ 30 วัน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดในบรรดาเดือนทั้งหมด คืน 10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นคืนที่ประเสริฐ
แล้วช่วงเดือนรอมฎอนเราต้องทำอะไรบ้างคะครู
สิ่งที่เราต้องปฏิบัติ 1. รักษาการละหมาด5เวลา 2. ให้มากในการซอดะกอฮ์หรือการบริจาคนั่นเอง 3. อ่านอัลกุรอานให้มาก 4. แสวงหาคืนอัลกอด 5. เอียติกัฟ 6. รำลึกถึงอัลลอฮ์และมั่นขออภัยโทษขอดุอาจากพระองค์ ที่ผ่านมามีใครถือศีลอดบ้างเอ่ย
ผมครับ
หนูค่ะ
หนูถือศีลอดได้แค่ครึ่งวันเองค่ะครู ถ้าหนูถือศีลอดเต็มวันหนูก็หิวสิคะ
เราต้องฝึกไปทีละนิดนะเด็กๆลองจากครึ่งวันก่อนแล้วค่อยๆไปเต็มวันนะแล้วอาทิตย์ล่ะเคยถือศีลอดบ้างยัง
ไม่เคยครับครู ผมกลัวเหนื่อยและหิวด้วยครับ
หลังจากนี้ก็ลองฝึกดูนะเพราะการถือศีลอดเป็นการฝึกให้เราอดทนยังไงล่ะใครที่ถือศีลอดก็จะได้เข้าสวรรค์เพราะเดือนนี้เป็นเดือนอันประเสริฐยังไงล่ะเด็กๆ
โอ้ งั้นปีนี้ผมจะลองถือศีลอดดูนะครับครู
ดีมากเลยนะอาทิตย์ ประการที่ 4 การจ่ายซะกาตการจ่ายซะกาตหมายถึงทรัพย์สินส่วนเกินจำนวนหนึ่งซึ่งมุสลิมต้องจ่ายให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเมื่อครบรอบปี ประเภทของซะกาตแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆคือ ซะกาตอาหารหรือซะกาตฟิตเราะห์หมายถึง การที่มุสลิมทุกคนจะต้องจ่ายทานโดยใช้อาหารหลักของท้องถิ่นตลอดทั้งเดือนรอมฎอน ซะกาตทรัพย์สินหรือซะกาตมานหมายถึงซะกาตที่มีการกำหนดเวลาและเงื่อนไขของจำนวนเก็บเฉพาะมุสลิมที่มีทรัพย์สินถึงจำนวนที่กำหนด
ใครมีสิทธิ์ได้รับซะกาตบ้างครับครู
ซะกาตเป็นสิทธิ์ของคนยากจน คนขัดสน คนเดินทางไกล คนทำงานในหนทางศาสนา คนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามใหม่ๆ เจ้าหน้าที่เก็บรวบรวมซะกาตทาสที่ต้องการไถ่ตัวเองเป็นอิสระ และส่งเสริมให้จ่ายซะกาตให้กับผู้ที่ใกล้ชิดก่อนนะ ประการที่ 5 การประกอบพิธีฮัจญ์การประกอบพิธีฮัจญ์หมายถึงการเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่นครมักกะฮ์ในเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งศาสนกิจข้อนี้เป็นหน้าที่สำหรับมุสลิมทุกท่านทั้งชายและหญิงทุกคนที่มีความสามารถในด้านร่างกายทรัพย์สินและการเดินทาง อัลลอฮ์ทรงเจาะจงให้มัสยิดอัลฮารอมที่มักกะฮ์และมัสยิดนบีที่มะดีนะห์และให้ความโปรดปรานมากมายมัสยิดที่อื่นๆและทำให้ผลบุญของการละหมาดในมัสยิดทั้งสองนี้มากกว่าผลบุญของการละหมาดที่อื่นหลายเท่าเลย
ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เน้นหลักศรัทธาและหลักปฏิบัติ ซึ่งหลักปฏิบัติ 5 ประการประกอบไปด้วย 1. การกล่าวคำปฏิญาณว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ 2. การทำละหมาดวันละ 5 เวลา ซึ่งการทำละหมาดก็คือการแสดงความเคารพต่อพระเจ้า 3. การบริจาคซะกาตหรือการบริจาคทานนั่นเอง 4. การถือศีลอด ซึ่งการถือศีลอด คือจะทำในเดือนรอมฎอน ซึ่งจะอดอาหารตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก และ 5. การประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย
ฮัจญ์มีเป้าหมายขัดเกลาจิตใจให้สะอาด บริสุทธิ์ ต้องใช้ความอุตสาหะ สะสมทรัพย์สินเงินทอง เพื่อเดินทางไปประกอบศาสนกิจ ซึ่งจริงๆแล้วใช้เวลาไม่ถึง1สัปดาห์ ก่อนเข้าสู่ดินแดนต้องห้ามเพื่อทำพิธี ผู้แสวงบุญจะต้องตั้งจิตอธิษฐานว่าจะทำฮัจญ์ให้เสร็จสิ้น จากนั้นผู้แสวงบุญจะต้องพักที่ทุ่งมีนาเป็นเวลา3วัน เพื่อขอพรและบำเพ็ญตน ก่อนเดินทางเข้าสู่กรุงมักกะ เพื่อเวียนรอบกะบะ ซึ่งเปรียบเสมือนเสาหลักของชุมทิศ ตั้งอยู่ในมัสยิดต้องห้าม โดยผู้ชายจะสวมใส่ผ้าสีขาวแค่2ผืน ส่วนผู้หญิงจะใส่เสื้อผ้าแบบใดก็ได้ตามที่ศาสนาอนุญาต เริ่มเดินจากหินดำที่คนมุสลิมให้ความเคารพ แล้วใช้มือขวาสัมผัส และจูบหินดำ ระหว่างเดินต้องกล่าวคำสวดไปด้วย ซึ่งจะต้องทำเหมือนกันทั้ง7รอบ ต่อด้วยการเดินเท้าจากเนินเขาซอฟา ไปยังเนินเขามารวะ ระยะทาง 450 เมตร วน7รอบ เพื่อรำลึกถึงความยากลำบาก เมื่อครั้งที่มารดาของนบีอิสมาแอล หนึ่งในศาสดา ผู้เผยแผ่ศาสนาอิสลาม ต้องดิ้นรนหาน้ำให้ลูกชายดื่ม ด้วยการวิ่งระหว่างเนินเขา2ลูก ผู้แสวงบุญจึงต้องเดินวนอย่างรีบเร่ง พร้อมกล่าวคำอวยพร คำวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าไปด้วย เมื่อหลังเสร็จสิ้นพิธี ผู้แสวงบุญจะขลิบผม หรือโกนศีรษะ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าได้ประกอบพิธีฮัจญ์สำเร็จลุล่วง ตามที่ได้อธิษฐานเอาไว้ และระหว่างนี้ผู้แสวงบุญจะต้องเดินทางกลับมายังทุ่งมีนาอีกครั้ง เพื่อเขวี้ยงหินลงในบ่อน้ำที่เชื่อว่ามีมารร้ายคอยสกัดกั้น ไม่ให้มารดาของนบีอิสมาแอลได้เจอกับแหล่งน้ำในครั้งนั้น
หลังจากดูคลิปวิดีโอการสอนจบแล้ว นักเรียนอย่าลืมทำใบงานนะคะ โดยข้อ1เนี่ยให้นักเรียนเปรียบเทียบหลักคำสอนของศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธ ซึ่งในบัญญัติ10ประการข้อ1ถึงข้อ3จะพูดถึงพระเจ้า แต่ศาสนาพุทธไม่มีคำสอนเกี่ยวกับพระเจ้า นักเรียนก็ข้ามไปดูข้อ4ได้เลยค่ะ จงนับถือบิดามารดา เรื่องนี้ศาสนาพุทธก็สอนให้มีความกตัญญูต่อบิดามารดาเช่นกัน ข้อ 5 อย่าฆ่าคน หลักธรรมของศาสนาพุทธในศีล 5 ก็บอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 6 อย่าผิดประเวณี ในศีล 5 ก็มีสอนเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ อย่าประพฤติผิดในกาม ข้อ 7 อย่าลักทรัพย์ ศาสนาพุทธก็มีสอนเช่นกันค่ะ นักเรียนลองไปทำดูนะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนวาดแผนผังและเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้ครูยุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ